สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel funova นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคลิปเปิดกรุนะครับ9อันดับของมีราคาชุด 151 นะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายวันที่ 28 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเรียกว่าขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้เรียกว่าตอนนี้เนี่ย ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเรียกว่าไม่มีของเหลือกันเลยนะครับรวมถึงของที่ร้านปู่ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่มีเหลือแล้วเหมือนกันนะครับได้มาค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับซึ่งการในชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าถึงแม้ผมจะทำมา9อันดับก็จริงแต่ว่าจริงๆมันมีของที่ยังมีราคาอีกเยอะเลยนะโหหลายใบเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำขึ้นมาทั้งหมดนะครับเรียกว่าทำมาแค่9อันดับพอนะครับเพื่อให้เราแบบโฟกัสง่ายๆแล้วกันนะครับเริ่มจากอันดับแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกในวันนี้นั่นคือสับเปลี่ยนโปเกมอนทองนะครับอันนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่900ถึง 1,000 นะครับแต่ว่าผมเลือก900 ก่อนแล้วกันเพราะว่า เนื่องจากมันมีใบเดิมด้วยนะครับที่ราคาประมาณ900อยู่แล้วนั้นผมก็เลยคิดว่าใบนี้น่าจะไม่หนีจากใบเดิมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นของสามัญนะครับที่เราใช้กันทุกเด็คนะครับนั่นคือสับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแบบเป็นไอเทมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นใบที่ได้ใช้งานนะครับและใบใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของประเทศไทยเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างดีนะครับสำหรับใบใช้งานนะครับต่อมานะครับเรียกว่าน่าจะเป็นใบสะสมซะเยอะนะครับและอันนี้ก็คือเซตของทางด้านฟูจิบานะ EX นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ฮิตเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ยังมีคนชอบน้องอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเรียกว่าเอามาเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าน้องตีค่อนข้างเบาแต่ว่าน้องเลือดเยอะนะครับเลือดถึง340และมีอาราบินะครับดอกไม้สงบใจนะครับฮิว60ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้น้องเนี่ยมีเลือดถึง400ได้ด้วยกันนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้า เราเข้าสู่โหมด EX ล้วนๆแล้วเนี่ยอาจจะตีกันเบาลงสักหน่อยนะครับอาจจะทำให้ตัว340เนี่ยดูมีความหมายขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่า340มันอาจจะยังอยู่ในเบสที่ โดน True Hit นะครับถึงแม้จะฮิว60เนี่ย ก็ยังโดน2ทีตายอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแล้วก็น้องค่อนข้างตีเบานะครับตี150ติดพิษก็คือจะติดเพิ่ม damage ไปอีก10ก็เป็น160นะครับโดยประมาณนะครับส่วนสับสนเนี่ยก็แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามแต่ก็ป่วนอยู่นะครับสำหรับสับสนนะครับ เอาละต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ Thunder นะครับThunder EX เนี่ย อันนี้เนี่ยผมอาจจะประเมินต่ำไปก็ได้นะ 1,000 เนี่ยแต่ว่าผมว่า ในบ้านเราเนี่ยชอบ3นกอยู่พอสมควรนะครับและอันนี้เนี่ยเรียกว่า SAR เนี่ยมาทั้ง3นกเลยนะทั้ง Fire Freezer Thunder นะครับมาพร้อมกันหมดแต่ว่าในรูปเนี่ยก็ ตัว EX เนี่ยจะเป็นเฉพาะ Thunder นะครับความสามารถของ Thunder นะครับโปเกมอนที่ติดพลังงานสายฟ้าติดอยู่นะครับ ไม่ใช่ดิเรียกว่าโปเกมอนนี้นะครับเรียกว่าตัว Thunder เนี่ยถ้ามี Energy สายฟ้าติดอยู่จะถอยฟรีนะครับ แล้วก็ใส่จี้สายฟ้า3ใบนะครับ โจมตี120นะครับแล้วก็จะโจมตีบน bench ฝั่งตรงข้ามอีก1ตัวนะครับ90ด้วยนะครับตัวที่มีตัวนับ damage วางอยู่นะคือต้องเป็น ตัวที่เจ็บอยู่แล้วนะครับมันจะตีเข้าไปอีก90นะครับผมถือว่าตีแรงนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับน้องเลือดน้อยไปนิดนึงนะครับเลือด200เนี่ยอาจจะตายค่อนข้างง่ายนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายท่าเหลือเกินเนี่ยที่ทำให้น้องตายได้นะครับ เอาละต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของมิวทองนะครับเรียกว่าผมว่ามันก็ดูสวยดีนะครับก็คล้ายๆกับตัวมิวของชุด25 ปีนะครับแต่ว่านี้เป็นทองชมพูนะครับมันก็จะสวยอร่ามนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้เล่นนะครับและน่าจะได้ใส่อีกหลาย deck นะครับเพราะว่า ability ของน้องเนี่ยค่อนข้างดีนะครับความสามารถเนี่ยก็คือ restart ครับใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับจั่วการ์ดให้ครบ3นะครับน้องๆอาจจะแบบพี่มันจั่วให้ครบ3เองเราก็ไม่น่าจะมีเกินมือเกินกันอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Mew EX เนี่ยผมมองว่าในยุคนี้นะครับมันเป็นการรีมือกันซะเยอะนะเพราะนั้นเนี่ยการที่มี Mew EX อยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวของการเล่นของเราเนี่ยมันจะ flow ขึ้นนะครับสำหรับการที่ต้องโดนรีมือตอนท้ายเกมเนี่ย Mew EX เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีของน้องเนี่ยก็ดีมากเลยนะครับใส่ 3G นะครับแล้วก็ สามารถ Copy ท่าของโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็เรียกว่าก๊อปได้หลายๆท่านะครับเรียกว่า อาจจะฝั่งตรงข้ามอาจจะตีแรงมากเนี่ยอาจจะไปก๊อปได้นะครับประมาณนี้แต่ผมมองว่าหลักๆโดยรวมแล้ว น้องน่าจะเอามาเป็น support ในการจั่วตอนที่มือเราเหลือน้อยๆมากกว่านะครับแล้วก็น้องใส่ได้ทุก deck นะครับเพราะว่าใช้จี้ใส่3ลูกนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้น่าจะต้องฮิตแน่นอนครับแรกๆอาจจะไม่ฮิตนะครับผมเชื่อว่าผ่านไปแบบ 3-4 เดือนหรืออะไรเงี้ยน้องก็ต้องถูกใส่แทบจะทุก deck แน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ย อาจจะ 1,500 ที่คิดไว้เนี่ยอาจจะขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันนะครับเอาละอันดับต่อมานะครับเป็นคำเชิญของเอริกะนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของ SR ก่อนนะครับอยากบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 เยนถ้าจริงๆถ้าเราหารตามเงินญี่ปุ่นเลยเนี่ย 30,000 เยนเนี่ยหาร4เนี่ยมันน่าจะตกประมาณ 7,500 นะครับแต่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ย ราคานั้นคงไม่ได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ ไฮฟ์ทางด้านของตัวของเทรนเนอร์มากนักนะครับแล้วก็ใบของเอริกะเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากพอสมควรนะครับ ก็เวลาใช้นะครับก็เปิดมือฝั่งตรงข้ามเลือกโปเกมอนพื้นฐานจากในมือฝั่งตรงข้ามเอาลง bench หลังจากนั้นดึงจาก bench ขึ้นตำแหน่งต่อสู้ก็คือแบบ ถ้าเปิดแล้วไม่เจอโปเกมอนพื้นฐานเนี่ยเท่ากับเราใช้ฟรีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีของมาใช้คู่กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวของเอริกะเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วในชุดนี้มันมีทางด้านของซาคากิด้วยนะครับซึ่งใบนั้นเนี่ยอาจจะได้ใช้เยอะกว่าแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับมัน ไม่แพงพอจะติด9อันดับในวันนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็น SAR ที่ค่อนข้างแรงนะครับที่ญี่ปุ่นก็แรงอยู่นะครับแต่น่าจะตกประมาณใบละ800อะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ติดอยู่ใน9อันดับนะครับเอาล่ะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของคาแม็กนะครับเซตที่ญี่ปุ่นเนี่ยทั้งเซตเลยประมาณ10,000 เยนนะครับผมเชื่อว่าราคาประเทศไทยเนี่ยทั้งเซตเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็น meta ด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยใช้2จี้ตีได้ถึง280นะครับถ้าตีของคาแม็กเนี่ยจะต้องถอดจี้ทิ้ง1ใบนะครับแล้วก็จะตี140ถ้าถอด2ใบก็จะตีได้ถึง280แต่ว่าถอดได้สูงสุดแค่2ใบนะครับไม่ใช่ว่าถอด3ใบจะตี420ไอ้ตี400อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจจะตีได้แรงกว่าเป้าเจี้ยนแต่ว่า ใช้จี้น้อยกว่าตีได้แบบ280อะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เพียงพอต่อยุคนี้นะแต่ผมมองว่า มันก็จะสามารถมันก็จะเล่นกับเซเกฟค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทั้ง2ตัวเป็นโปเกมอนร่าง2ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับเซเกฟอาจจะต้องเป็นคาแม็ก เผาเกียร์หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเราจะต้องเล่นกับคู่ไหนนะครับสำหรับตัวของคาแม็กนะครับแต่เชื่อว่าต้องมีหลายคนเอาไปเล่นอย่างแน่นอนนะครับ เอาละต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทางด้านของ Mew SAR นะครับราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ 30,000 เยนนะครับผมเชื่อว่าราคาประเทศไทยเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า 2,000 นะครับอาจจะมีมากกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าต่อไปในอนาคตนะครับตัว Mew EX เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ใส่ในทุกๆ deck นะครับเพราะว่าการ Copy การได้จั่วการโดนรีมืออะไรอย่างนี้นะครับในยุคหน้าเนี่ยค่อนข้างจะโหดร้ายมากนะครับพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิวน่าจะได้ใช้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปนะครับผมได้สัมผัสของเวอร์ชั่นญี่ปุ่นมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าใบนี้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับเห็นแล้วร้องได้เลยนะครับสำหรับใบนี้นะครับ เอาละใบต่อมานะครับก็จะเป็นเซตของทางด้านลิซาดอนนะครับผมบวกแล้วทั้งเซตนะครับที่ญี่ปุ่นจะอยู่ประมาณ 30,000 เยนนะครับบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณ 2,500 นะครับถึง 3,000 แต่ก็ ลิซาดอนก็คือลิซาดอนนะครับก็ อาจจะขึ้นไปก็ได้อีกนะครับเพราะว่าตอบยากมากนะครับว่าลิซาดอนเนี่ยจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เท่าที่ฟังกันหลายๆคนพูดมาเนี่ยคือตัวเนี้ยมันเป็นลิซาดอนที่เล่นได้ก็จริงแต่ว่ามันดัน art มันดันตัวเล็กมากเลยเล็กแบบ เล็กแบบเล็กจริงๆนะครับเราแต่ว่าข้อดีของอันนี้ก็คือมันเป็น3 art ต่อกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าตอนเราโวจริงๆเราก็คงไม่ได้3 art ต่อกันนะครับแล้วจะเล่นตัวข้างบนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงรูปนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับหลายคนก็พูดประมาณนี้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะ ไปใช้ทางด้านของ SR แต่ SR เนี่ยที่ญี่ปุ่นก็ราคาถึง 6,000 เยนนะครับถ้าหารตามจริงๆเนี่ยก็ประมาณ 1,500 อยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าจริงๆผมว่า SR บ้านเราอาจจะไม่ถึงก็ได้หรืออาจจะถึงก็ได้นะผมอาจจะประเมินพลาดไปเองนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่มาในนี้เพราะว่ามันดันมี Lizardon EX อยู่แล้วนะครับที่เป็นรูปของ SAR ก็เลยไม่ได้ใส่รูปของ SR มาด้วยนะครับแต่ก็อาจจะแพงก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Lizardon SR ธรรมดานะครับ ใบสุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือเอริกา SAR นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 เยนนะครับซึ่งถ้า 50,000 เยนเนี่ยถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 12,000 นะครับโดยประมาณนะ 12,500 อะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าราคาของไทยเนี่ยผมประมาณแล้วว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณ 3,000 นะครับเทียบกับมิโมซ่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับที่ ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเชื่อว่าแต่ว่าน้องสวยจริงๆนะผมเคยได้สัมผัสนะครับของเวอร์ชันญี่ปุ่นครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับแบบว่าเคยเห็นคนที่เปิดได้อะไรอย่างนี้นะครับขอดูขออะไรแล้วเนี่ยผมว่าสวยจริงนะครับใบนี้สวยจริงนะครับและถ้าใครเป็นแฟนคลับเทรนเนอร์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับสำหรับตัวของเอริกะนะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ